นี่เหมือนพวกเราตอนนี้กำลังทำยาให้ท่านอย่างหนึ่งนะคะ หมอวานนวดหน่อยสมัยก่อนเนาะ
ครับวันนี้
พ่อนี่อายุจะ70แล้วนะคะ ใกล้ยังใกล้ถึงยังพ่อ
ลุงอายุ68แล้วนะครับ 68 แล้วปีละกา
หนูอายุ 68
เห็นไหมยังรักษาสุขภาพได้เหมือนตอนหนุ่มๆยังมีเรี่ยวแรงนะ ถ้าลุงรักษาตัวเองไม่ได้นะลุงเดี้ยงแล้วเพราะว่าอย่างนี้เป็นโรคชาที่ปลายนิ้วนะชามากเลยจากข้างขวาข้างเดียวเป็นสองข้าง จากชาไปหาหมอนวดเก่งๆอ่ะมันก็ไม่หายสักทีหมดเงินไปเยอะหลายเดือนเสร็จแล้วมาหายแล้วมาหายตอนที่มาเข้าคอล้างพิษตับไง แต่ไม่ใช่เข้าคอล้างพิษตับแล้วจะหายอย่างเดียวนะไม่ใช่มันต้องผสมผสานองค์รวมโดยการเราต้องบริหาร ลุงแต่ก่อนนี้นะตื่นเช้าเราลุงจะบริหาร5 นาที10 นาทีนะหัวใจมันอยากจะไปทำงานแล้วโอ้เสียเรารีบไปทิ้งนะมันเดี้ยงเลยมันไม่ได้ เวลานี้ลุงต้องบริหาร เป็นชั่วโมง1 ชั่วโมงอย่างน้อย สมมุติว่าเราเคยตื่น6 โมงเช้า เราปลุกนาฬิกาตีห้าตีห้ามาปะบิดซ้ายบิดขวานู่นทำนั่นบริหารโอ้คล่องตัวชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปทำงานเป็นปกติ ร่างกายเราก็ดี ไม่ใช่ว่าเข้าคอล้างพิษตับ บริหารร่างกายแล้วโรคเราจะหายมันจะมีอีกโดยการอะไรเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารเราต้องหลีกเลี่ยงไขมันโปรตีนของหวาน แล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือ ก่อนนอนเนี่ยนะห้ามกินอาหารแล้วนอนเด็ดขาดเลย คนหนุ่มคนสาวกินอาหารแล้วนอนเนี่ย5 ปี 10 ปีมันก็ไม่เป็นไรเพราะร่างกายมันแข็งแรง ทีนี้พออายุมากเขากินอาหารแล้วนอนเนี่ยเดี้ยงเลยภรรยาลุงเนี่ยนะ เขาขายอาหาร โอ้โหไม่เคยมีเวลากินเหนื่อยพอเก็บร้านเสร็จ2 ทุ่มหิวแล้วโอ้โห
ขอน้ำร้อนตรงนั้นทั้งแถบเลย
ทีนี้ ซัดเต็มที่เลยพอกินอิ่มแล้ว
ตั้งแต่คุณ
มันเพลียมันเหนื่อยมันง่วงนอนแล้วก็ไปนอน2 เดือนเดี้ยงเลย ปวดเข่า แล้ว ที่บรรทับขาเนี่ยมันจะเป็น ไอ้ถุงน้ำเหนียวๆเขาเรียกว่าเป็นคล้ายเป็นซีดมันจะป่องๆออกมา นั่นแหละแล้วทีนี้จะโอ้ไม่ไหวแล้วจะเดี้ยงละลุงนะก็ไปนวดให้วิธีนวดเนี่ยนะฮะต้องเหยียบที่อันนี้นะถ้าใครเป็นเดี๋ยวลุงจะทำให้แล้วจะบอกให้ไปทำที่บ้าน แล้ว พอถามบอกว่ากินอาหารแล้วนอนนะพอเขางดกินอาหาร เขามากินอาหารก่อนพระอาทิตย์ตกดินหายเลยไม่ถึงเดือนแล้วเขาหายเป็นปกติแล้ว นี่ไงนี่คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นห้ามกินอาหารแล้วนอนเด็ดขาดเลยครับ ต้องควรพระอาทิตย์ตกดินแล้วไม่ควรกินอาหารสมมุติว่าเราหิวสมมุติว่าเรานอนดึก นะฮะเราหิวตอนนี้เราถ้าท้องไม่อิ่มแล้วนอนไม่หลับเพราะเราสร้างนิสัยที่ไม่ดีให้กับตัวเราวิธีแก้ก็คือ ไม่กินอาหารแต่เราไปกินผลไม้อะไรก็ได้สักหน่อยหนึ่งสักลูกแล้วอัดน้ำไปเลยแก้วสองแก้วสามแก้วท้องอิ่มนอนหลับแล้วใช่ไหมหรือถ้าไม่มีผลไม้เรากินธัญพืชโอวัลติน อะไรเงี้ยชงกันทำชื่อโอวัลตินหรือกินน้ำหมักนะครับกินธัญพืชดีกว่ามันอิ่มกว่า แล้วเราก็ ดื่มน้ำแล้วก็มันก็อิ่มแล้วก็นอนได้อันนี้ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกแล้ว มันจะไม่ไหวใช่ไหมต้องฝึกเพราะฉะนั้นต้องฝึก ผู้สูงอายุที่ไขข้อแห้งเนี่ยนะครับการดื่มน้ำมันมะพร้าว หีบเย็น ลุงมีวิธีการดื่มน้ำมันมะพร้าวหีบเย็นนะครับ เวลาเราชงโอวัลตินหรือธัญพืชนะครับเราเอาน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้ใส่ลงไปในผงโอวัลตินหรือธัญพืชแล้วเอาช้อนคนบี้บี้บี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วน้ำร้อนชงแล้วกิน โอ้โหหอมไม่มีกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเท่าไหร่หรอกรสดีแต่ถ้าเราชงเสร็จแล้วเอาน้ำมะพร้าวใส่ไหวไม่ไหวเลี่ยนกลิ่นมะพร้าวแรง อันนั้นไม่ดีอันนั้นแล้วการกินน้ำมันมะพร้าวอีกมันมีหลายวิธีเรากินกล้วยผลไม้แล้วก็น้ำมันมะพร้าวราดหอม กินข้าวแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวช้อนสองช้อนราดลงไปในข้าวนะ อร่อยหอมแล้วเราไม่ได้ดื่มน้ำมันมะพร้าว สดๆแม่มันเลี่ยน มันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่ไขข้อก็ไม่ดีโอ๊ยปวดปวดแก๊ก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 
มีอีกไหมเอามาเติม
ดื่มน้ำมันมะพร้าวนะครับวันหนึ่งสัก2 3สัก3-4ช้อนโต๊ะก็ได้ ครับจะช่วยเราได้